อากิระอีโคสเปก SK 200ครับผม ค่ายนี้ หลังมาครับผมถอยหลังมา แมคโครเร่งเครื่องครับผมขยับ สเต็ปหนึ่ง ตักดินขึ้น เทดินพวดโอ้โหเรียบร้อยครับผม ละครับก่อนอื่นต้องขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกแห่งหนตำบลเมืองนะครับวันนี้พามาดูรถขุดโคเบโคครับผมนี่ครับ โอ้โห ดูเลยครับนี่ โคเบโคตัวใหญ่ๆเลยครับ ไปแล้วครับผม5บุ้งกีครับกับ รถดัม6ล้อคันนี้ โอ้โหนู่นครับ โคเบครับผม นี่ อาริยะ อังกฤษครับผมนี่ ครับผม สีบุ้งกีไปเลยครับ นี่ครับผม ขุดดินจะๆไปเลยครับผมเป็นดินทรายครับ นี่ครับผมตักใส่6ล้อ นี่ครับผม อาริยะครับผม น้องสดิวมาคุมงานเองเลยครับวันนี้ นี่ครับผมโคเบโคครับ ผู้ใหญ่โอ้โหเดี๋ยวดูครับผมมาจาก เท่าแก่ไหนครับ มาดูกันครับ โอ้ผู้ใหญ่สิทธิ์ครับผมนี่ผู้ใหญ่สิทธิ์ นะครับเต็มรถไปแล้ว ส่งซิกครับผมนิดนึง ส่งซิก เขย่าบุ้งกีครับผมรถดำรู้กันครับ ไปแล้วครับนู่น อีกมุมหนึ่งครับผม นี่ครับ โอ้โหนี่ การทำงานครับผม ตักดินใส่รถดั้ม6ล้อครับ นี่ครับดูกันเลย โอ้โหดูรอยเชื่อมครับผม รอยเชื่อมโอ้โหผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วครับผมนี่คันนี้ รอยเชื่อมครับ นี่ครับผม ผ่านประสบการณ์มาเยอะครับ นี่ครับผมมาดูอีกมุมนึงครับ โคเบโคครับผมนี่ ตักรถดำ ตักดินใส่รถดำ6ล้อครับผมนี่โอ้โหรอยเชื่อมครับผมนี่ประสบการณ์เยอะครับ นี่ครับรอยเชื่อม โอ้โหนี่ก็มีรอยเชื่อมครับผมนี่ โอ้โหนี่ครับดูจ่าๆไปเลยครับรอยเชื่อมโอ้โห นี่ก็รอยเชื่อมครับผมนี่ จ่าๆไปเลยครับโอ้โหประสบการณ์ผ่านมาเยอะแล้วครั้งนี้ ประสบการณ์ผ่านมาเยอะแล้วครับผม ดูการทำงานครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวจะส่งซิกครับผม ชอบมากเลยครับการส่งซิกนี่ครับผม นี่ครับผม ตักดินรอรถดำครับผมนี่รถดำกำลังวิ่งมาครับ หลังมาครับผมถอยหลังมา แมคโครเร่งเครื่องครับผมขยับ สเต็ปหนึ่ง ตักดินขึ้น เทดินพวดโอ้โหเรียบร้อยครับผม นี่ หลักการทำงานครับผม โอ้โหแต่รอยเชื่อมผมโอ้โหแม่ง สุดยอดเลยครับรอยเชื่อม เชื่อมแล้วเจียครับ เนียนกิ๊กเลยครับผมนี่ เห็นตะลอยครับผม ทิ้งไว้ตะลอย นี่ครับผม งานนี้เป็นการมา ลอกหน้าดินปรับเป็น ไรนาการเกษตรครับผม ปรับเป็นแปลงไรนาการเกษตรหว่านข้าวครับผมนี่ เอาดินไปถมที่ครับผม เอาดินไปถมที่นู่นนะมาอีกแล้วครับคันหนึ่งนู่น รถดำวิ่งกัน2คันครับ นี่ครับผม ตัวหนังสืออาจจะจางๆหน่อยนะครับ อากิระ Eco Spec SK200 ครับผม ค่ายนี้ โอ้โหแป๊บเดียวเต็มครับผมประมาณ4บุ้งกีครับผม บุ้งกีหนึ่งก็ประมาณคิวหนึ่งครับ ประมาณคิวหนึ่ง นี่ครับผม จากกันไปเลยครับ อ๋อรออีกคันมาครับผม ตักรอไปเลยครับนี่ งานนี้ชิวๆครับคนขับแมคโคร ไม่ต้องเร่งรีบอะไรครับ ใช้ทักษะอย่างเดียวก็พอครับนี่ ใช้ทักษะในการลอกหน้าดินครับ นี่ครับผม แถวนี้น่าจะโล่งไปหมดแล้วครับนี่ต้นไม้นี้ก็น่าจะไม่เหลือครับนี่ นี่ครับ น่าจะเอาออกหมดแล้วครับนี่ ยาวไปนู่นนะครับนี่ยาวไปยังต้นไม้ต้นนู้นนะครับนี่จะลอกไปต้นไม้ต้นใหญ่ๆนู่นนะครับ นี่ครับผม ดูหลักการทำงานไปเลยครับ นะครับมาดูอีกมุมหนึ่งครับผม มีการขยับเคลื่อนเล็กน้อยครับผม ให้ได้ตำแหน่ง มีการขยับขับเคลื่อนเล็กน้อยครับผมโคเบโค อากาศวันนี้แดดร่มลมตกครับผม ไม่ค่อยมีแดดแรงเท่าไหร่ คนขับโคตรชิวครับผมถ่ายให้ดูโอ้โหขับไปด้วย ดู นี่ไปด้วยครับผมดูคลิปวิดีโอไปด้วยครับ ขับไปด้วยดูโทรศัพท์ไปด้วยครับโคตรชิวเลยครับ อะไรจะชิวขนาดนี้ครับผม การทำงาน ไปด้วยเล่นโทรศัพท์ไปด้วยอะไรจะชิวขนาดนี้ครับ เงินเดือนก็ 3-4 หมื่นอัพครับผมนี่ เงินเดือนก็ 3-4 หมื่นอัพครับผม แต่ทักษะนี่คือสิ่งสำคัญเลยครับ การขับรถขุด นี่ครับผมลงมาแล้วครับผม ลงมาปรับหน้าดินครับผม จ่าๆกันไปเลยครับนี่ ครับผม ชัดๆกันไปเลยครับบุ้งกีใหญ่ๆ นี่ครับ นี่ครับผม เคลียร์หน้าดินให้ รถดำลงมาครับ เคลียร์หน้าดิน นี่ครับผมปรับหน้าดินครับ นี่ครับ รถดำ6 ล้อรอแล้ว โอ้โหอย่างเนียบเลยครับปรับ สโลปเล็กน้อย นี่ครับผม เทคนิคการขึ้นครับผมนี่ครับ มาดูเทคนิคการขึ้นครับผม โอ้โห โอ้โหนี่ครับ นิ่มครับผมนิ่มนิ่ม นี่ครับผม อะไรขวางหน้าจัดให้หมดครับ ไม่มีอะไรขวางหน้าได้ครับ เอาละครับนี่ครับกำลังเคลียร์ ทำเลแล้วครับผมนี่ ต้น สะเดาต้นนี้น่าจะไม่เหลือครับผม นี่ครับผม ดูกันชัดๆไปเลยครับ น่าจะไม่เหลือครับผม สะเดาต้นนี้ นี่ครับผม กำลังใช้มือแยบๆไปก่อนครับ โอ้โห ไม่ได้ขุดอะไรเลยครับผม มือสะกิดนิดเดียวนี่ หงายท้องเลยครับต้นสะเดา โอ้โหนี่ครับ แรงเหลือๆครับผม กับต้นไม้แค่นี้แรงเหลือๆครับ นี่ครับ เคลียร์พื้นที่เอาดินครับผม นี่ จัดกันไปเลย เสียงกรอบมากครับผม เสียงแบบ SFR มากครับผม เสียงโค่นต้นไม้นี่ระดับ ASMR เลยครับผม
รถดันแล้วเว้ย รถดันแล้วครับทางเนี่ย รถดันกันแล้ว เย็นดันละ
นี่ครับผมมาดูระบบเสียงครับผมระบบเสียง ระบบเสียงการโค่นต้นสะเดาครับผม ASMR ชัดๆครับผม กรุบกริบเลยครับ ลาบเป็นหน้ากองเลยครับผม เจอเจ้าโคเบโคคันนี้เข้าไป อ๋อนะครับผมนี่เปลี่ยนคนขับแล้วครับผม นี่ครับผม เปลี่ยนคนขับครับผม โอ้โหนี่ครับผมคนขับ ประมาณอายุ15 ปีครับ นี่ครับผมมาดูฝีมือ คนขับอายุ15 ปีครับ มันจะเป็นยังไงครับ อ๋อนี่ครับฝีมือ โอ้โห นี่ครับวิ่งลงมาเอาดินเลยครับผมนี่ นิ่มๆไปครับผม ส่งซิกแบบสุดยอดมากครับ การส่งซิก คนขับประมาณอายุ15 ปีครับผมแต่การส่งซิกนี่โอ้โห number one ครับ บัตรคิวครับผมนี่เที่ยวที่25แล้วครับผม แป๊บเดียว25รถแล้วครับ นี่ครับ เด็กส่ง ใบเที่ยวครับผม มานับว่าได้กี่เที่ยวแล้วครับนี่ครับ เด็กอายุประมาณ15ขับครับผมก็จะนิ่มๆหน่อยๆครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการมาถ่ายรถขุดโคเบโคนะครับผม ขุดหน้าดินทำไร่นาแปลงการเกษตรครับ ถ้าคลิปหน้าเป็นอะไรก็ฝากติดตามช่องโปรpechเเชนเนลด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ